สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องเทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ก็จะเป็นกระถางสี่นิ้ว ทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะคะ ก็ มีค่าจัดส่ง เหมาเหมาห้าสิบบาทเรามีเคอรี่ปลายทางนะคะ ถ้าท่านรับยอดห้าร้อยส่งฟรีนะคะ ก็จะมีตัวแรกนะ เท้ารำไพ อันนี้ป้ายมาก ป้ายมากมี มีสามก้านก็โอเคนะคะส่งได้นะคะต้นสูงนะเนี่ยต้นสูงครึ่งไม้บรรทัดเลยนะคะ ป้าย บอนป้ายจะโตช้านะคะ เท้ารำไพจระเข้ผู้มีศีลธรรมเรื่องไกลทองนะคะ เป็นจระเข้ทางเหนือฝั่งแม่น้ำทางเหนือนะคะ อันนี้ตำนานเล่าไปด้วย <laughs> อ่าจันฉาย เหลือสามสี่กระถางนะคะเนี่ย จะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้ทำจำนวนเพิ่มนะคะ หนุมานจองถนน ตับหนุมานตับรามเกียรติ์นะคะ ที่ช่องเทเลเรียกตับหนุมานเพราะหนุมานเยอะมากสามารถเป็นตับได้เลยนะคะจองถนนก็เป็นช่วงตอนที่พระรามจะไปรับ นางสีดาที่กรุงลงกา จริงๆให้หนุมานอุ้มเหาะไปก็ได้นะคะแต่มันไม่มีเกียรตินะคะก็เลยสร้างถนนนะคะ ข้ามมหาสมุทร เอาดินมาถม ถมน้ำทะเลนะคะให้เป็นถนนนะคะให้ไปแบบสง่างามสวยนะคะกระดูกพื้นชมพูเนาะ นางสวาหะนี่ก็แม่หนุมานนะคะ ถูกสาป ให้ไปยืน ตีนเดียวเหนี่ยวกินลมอยู่เชิงเขาจักรวาลนะคะ ก็ เกิดจากอา อาวุธของพระอิศวรนะคะซัดเข้าไปในปากนะคะทำให้เกิดหนุมานเพื่อจะได้เกิดมาช่วยพระรามนะคะพระพายก็รับเป็นพ่อนะคะ รับเป็นลูกเป็นพ่อกัน นางสวาหะนะคะ โดนแม่สาบ โดนนางการอาจนาสาบนะคะเพราะว่าสวาหะเนี่ย เป็นเป็นบุตรของฤาษีโคดมนะคะแล้วก็ไปเห็นแม่มีชู้กับพระอาทิตย์ นะคะกับพระอินทร์อย่างเงี้ยนะคะ ได้ลูกเป็นสุครีพาลีนะคะไปฟ้องพ่อ อ่า ก็เลยโดนแม่สาบนะคะอันนี้ อะไรอะ ตาละแม่กุสุมาอันนี้ก็เป็น เมียอีกคนของจเด็ดสวยมากนะคะแต่เป็นเมียรองนะ นะคะจเด็ดก็ท้าวบุเรงนองเนาะด้านกองลบ อยู่ในตับผู้ชนะสิบทิศเนาะ นางไหมป้ายสวยๆนะคะ นางไหมป้ายสวยๆนางไหมนี่ใคร เป็น ไปดูแล้วช่องเทเลไปดูแล้วก็เป็นใครนะเป็นสาวใช้ของนางสร้อยฟ้านะคะ นางสร้อยฟ้าก็อยู่ทางเหนือนะคะเรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะ อ่าเนี่ยนางสวาหะต้นโตๆนะคะเหลือไม่กี่ต้นเอ๊ะ อันหนึ่งเป็นฟอร์มกอแต่ยังไม่กัดสีแต่ไอ้กัดสีมีสองก้าน บางทีหนึ่งหลอดก็ลองทักมานะคะ อ่า ทศกัณฐ์ ตัวร้ายของเรื่องแต่เขาหน้าหวานนะช่องเทเลยชอบนะคะกัดมาแล้วอย่างนี้เลยนะคะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ได้แต่กอดีทศกัณฐ์เนี่ย นะคะ เป็น ศัตรูของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ นางวาลีนี่เป็นไม้แยกหน่อนะคะเห็นไหมเขาโตเร็ว ช่องเทเลทำจำนวนก็แยกหน่อนะคะหงเหินหงเหินนี่มีสามต้นเลยนะเนี่ย ต้นเล็ก รอให้เขาโตค่อยรับก็ได้นะคะฟอร์มกอช่องเทเลยขายเท่ากัน นะคะห้า อ่าห้าสิบบาทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นฟอร์มกอฟอร์มอะไรส่วนใหญ่ช่องเทเลยจะจะเลือกไม้ฟอร์ม สองสามต้นให้ลูกค้า นะคะเป็นเหมือนอ่า สมนาคุณนะคะของแถมนะคะของแถมให้เลยถ้ากระถางไหนมีสองสามต้นก็จะยกให้เลย นะคะเป็นของแถมนะคะ อ่าอะไรนะนางฟ้าจำแลงนะคะอันนี้ก็เป็นกอนะคะผ่าแผงนะคะ ผ่าแผงมาจากอะไรนะ รัศมีเงินชายชน ประมาณนั้นนะคะ จำไม่ได้ว่าผ่าแผงมาจากอะไร อ่า ม้าสีหมอก นะคะ ม้าของขุนแผนเนาะ นะคะ มีหลวงราชเสน่หาอยู่ต้นหนึ่งนะคะเหลืองกันตนาไปเจอเหลืออยู่ต้นหนึ่งแต่ต้นเล็กนะคะแต่มีสามใบ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ฮกหลง นารายเรืองภพต่างกันนะต้องดูเขาตอนโตนะคะเขากัดไม่เหมือนกัน นารายเรืองภพมีต้นหนึ่งต้นสูงแล้วนะคะนารายเรืองภพจะกัดแบบเปิดๆสีชมพูสวยน่ารักนะคะแต่ฮกหลงเนี่ยจะสวยหวานเชียวนะคะฮกหลงมีเยอะ นะคะ นารายเรืองภพเป็นเทวดาตับ เสาเรือนเนาะนะคะ ก็มี ดาวเพียงดินนะคะสองสามกระถางมีนายมั่นปืนยาวกัดแดง สวยนายมั่นสวยนะคะ อยู่ในตับพระล่วงนะคะเป็นพราน เป็นพรานป่า เนี่ยนายมั่นปืนยาวนะคะ สวยนะคะเรามีเยอะ น่าจะเจอแค่กระถางมีบะกระบะเดียวเนี่ยใครจะเหมาก็เหมานะคะ อ่าพระพันวษานี่ก็เป็นกษัตริย์ ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหลืออยู่ต้นเดียว เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์นี่บอลมันก็ ทรงกลมแต่ปลายใบแหลมเนาะเดี๋ยวดูแม่เขา แต่แม่เขาก็ อันนี้หมดแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแม่เขาเรียกทรัพย์ อันนี้ยก ยกยอดหรือแยกชิ้นไม่รู้แยก แยกหน่อจำไม่ได้ เทพกนกมีสองต้นนะคะ แล้วก็มีรัตนสิน รัตนสินบอนป้ายเนี่ยช่องไทเลยจะผ่าไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าช่องไทเลยใจร้อน <laughs> เนี่ย ไม่ค่อยป้ายส่วนใหญ่นะคะชายชนไม่ป้ายเนี่ยป้ายอยู่ใบเดียว ต้นไหนมีป้ายแน่นอนว่าต้องต้องป้ายนะคะเนี่ยรัตนสินก็แบบ อ่า รัตนสินแบบอะไรนะ แบบไม่ป้ายอ่ะนะคะจะต้นโตเร็วนะคะ ก็มีร่อนทองอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็มี หนุมานขัดสมาธิเห็นไหม มันควรจะเป็นตับหนุมานนะเนี่ย <laughs> นะคะ เขาจะกัดแดงนะคะกัดแดงสวยๆนะใบนั้นกัดแล้วนะเห็นไหม กัดแดง เปื่อๆนะคะมีเม็ด เนี่ยม้ากันทกะเขาจะเป็นฟอร์มกอดีนะคะ แต่นี้ยังไม่เป็นกอเนี่ย เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเขาจะสวยเขาจะ แบบโชว์กระดูกสีแบบพาสเทลเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมนต์สวรรค์ ต้นสูงมาก บอนใบกลมก้านแข็งนี่สูงยากนะคะ กลัวมันหัก นี่ขุนศรีคชคง อันนี้มันเป็นไม้ มันมันเป็นไกรทองประเสริฐแต่มันไม่ไกรทองแหละนะคะช่องไทเลยรับไกรทองประเสริฐมาจากสวนอื่นสองเจ้า <laughs> ไม่ป้ายสักเจ้าเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแยกหน่อนะ แยกหน่อหรือหรือผ่าแต่ว่ามันหลายปีแล้วนะเนี่ยมันมันมันเป็นปีแล้วนะ มันก็ขึ้นมายุบไปขึ้นมานะคะเจ้าจักรพรรดิอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจ้าจักรพรรดินี่ คนเขาไม่ค่อยนิยมเนาะนะคะ มันเป็นบอนด่างนะบอนด่างบอนป้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราอาจจะไม่สวยสีมหาโพธิ์เนี่ย เขาจะกัดชมพูสวยเหลืออยู่สองต้นนะคะ พญาขอมสวนเราอินทรชิตสวนเรานะคะ เพชรบ้านปทุมสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ สาว สันกำแพงเขาจะกัดแดงนะคะเขาจะเป็นแดง เนี่ยนางเกาสุริยาแม่ของ ใครนะ แม่ของพระรามนะคะ มีอยู่สองกระถาง ไก่อมรินทร์ อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คงจะขึ้นแทงหน่อมาใหม่เดี๋ยวช่องเทเลยไปไว้ข้างนอกดีกว่า ไปไว้ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาฟื้นตัวก่อน เนี่ยก็จะมี สองใบ อันนี้หลายใบ แต่เขาแข็งแรงนะเนี่ยไก่อมรินทร์ก็ทำจำนวนไว้อยู่ นะคะถ้าเรามีตู้ไม่ต้องกังวล มีไก่ฮาวายตัวหนึ่ง เขียนป้ายว่าไก่ฮาวาย แต่กระดูกยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เหลือเมษายนอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้ออกศึกเนี่ยมันใบเดียวนะคะถ้าใครสนใจก็เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละ ก็จะมีธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนะคะก็เหลือไม่กี่กระถางนี่จะได้ทำจำนวนเพิ่มอยู่นะเนี่ย ก็มีคุณน้องหอยนะ คุณน้องหอยเนี่ยเต็มตู้เลยนะจะมากัดยอดเขาเนี่ยเนี่ยจะมากัดกินใบเขานะคะ พริกกับเกลือต้นใหญ่ก็มีนะคะ ม่วงมงคลทองพันช่างสวยๆเลย เสียดายนะถ้าไม่รับไป อืม อะไรนะพระโมคคัลลานะ อัครสาวกของเบื้องซ้ายเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก อ่าของพระพุทธเจ้านะคะ เนี่ยกัดมาแล้ว มีเรือนหลวง เรือนหลวงสองสามกระถางแต่สวยๆเนี่ยนะคะ จะโตอย่างเงี้ยเขาจะกัดสีอันนี้ก็มี อะไรนะ ขุนสันนะคะขุนสัน ขุนสัน ขุนสันนี่อยู่ตับวีรชนขุนสันพันเลืองนายอินนายแท่นนายจันนายโชติสิบเอ็ดคนนะคะ บางระจัน อ่าสิงห์บุรีเนาะ ขุนสันสวยๆนะคะ เนี่ย เรือนหลวงค่ะเขากัดมาแต่อันนี้เขามี ก้านเดียวนะ เนี่ยเขาจะกัดอย่างนี้เลยค่ะแสดงว่าหน่อเขาใหญ่เพราะว่าเราทำจำนวนนานแล้วนะคะเรือนหลวง นี้เนี่ย เดี๋ยวสองสามต้น แล้วมีพระราม จริงๆไม่อยากขายนะพระราม <laughs> ไม่อยากขายนะคะ อ่ะพระรามก็ห้าสิบบาทนั่นแหละนะคะมีต้นเดียวด้วยนะ นะคะ ท้าวจันทชนเหลือสองสองต้นสามต้นอยู่แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อน อืมส่งได้น่าจะสองต้นอีกสองต้นถ้าสนใจก็ทักมานะคะ อันนั้นก็พระนารายณ์ พระนารายณ์ อ่ะ เปิดตู้ก่อน ทำคลิปก่อนไปทำงาน จังหวัดหนองบัวลำพู ใกล้ๆกันกับจังหวัดเลยเรานี่แหละนะคะแต่ละแม่กุสุมานะคะ เนี่ยพริกกับเกลือ พริกกับเกลือราตรีประดับดาวงามวงวาน งามวงวานอยู่แถวกรุงเทพนั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ท่านใดเข้ามาก็ฝาก ติดตามนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะให้แก่ช่องของเรานะคะ เนี่ย อันนี้ป้ายพญาขอมเหรอ โอ้พญามน พญามนเรากำลังทำจำนวนนะคะ นี้นารายณ์เรืองภพ นะคะนารายณ์เรืองภพ นางสุชาดา พาชมสวนหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตามไปแล้วนะคะ ก็ยังพาชมสวนอยู่ นี่พริกกับเกลือ รัตนศิลป์นะคะ พญาพันวางหมดแล้วมีคนเหมาไปแล้วนะคะพระนครทำจำนวนอยู่ โอ้สงสัยจะได้ทำจำนวนเยอะอยู่เนี่ย ฝนไม่ตกสี่ห้าวัน เนี่ยเรือนหลวง นี่กัดมากนะคะ กัดมาก ปลาบูทองฮกหลง เดี๋ยวจะกัดได้อีกนะฮกหลง เนี่ยกวนอิมของเราหมดแล้วกวนอิมก็หมดแล้ว รอนะคะรอ ม่านนางพิมพ์ เนี่ยเขากัดเต็ม คล้ายไก่สุดสงวนแต่แต่แต่เขาจะกัดใบบางกว่า ม่านนางพิมพ์แต่ก็ดี เนี่ย ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่ง ชินบัญชรเรามีอยู่สองกระถางนะแต่กระถางเล็กเนี่ยนี้หลวงลาด เนี่ยสีมหาโพธิ์เขาจะกัดอย่างนี้ค่ะ สีมหาโพธิ์ บอนเขาชอบแดด บอนเขาชอบแดดนะคะ นี่ไก่ ไก่เกษมทรัพย์เราก็กำลังทำจำนวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ